เอาล่ะพวกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ แล้ววันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนดูไปดูกันเลย Let's go เอาละครับ วันนี้เราเปลี่ยนจากเกมวันพีซมาเป็นเกมขุดสมบัติกันบ้างนะครับ เป็นเกมที่ คล้ายๆเกมตกปลาเลย แต่ว่าเป็นเกมที่เอาไว้ขุดสมบัติกันนะ เกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็เล่นไปคร่าวๆแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ การขุดสมบัตินะครับ ก็จะมี หลอดขึ้นมาคล้ายๆเบ็ดตกปลาเลย ถ้าพูดง่ายก็คือเกม Fisch นะครับ แต่ว่าลองเปลี่ยนจากเกมวันพีซมาเป็นเกมตก เกมขุดกันบ้างนะฮะ หลังจากเราขุด เสร็จแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยก็ให้เรา นะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ เห็นนี่ไหมครับ เกมพาส ใช่ เราก็ต้องมี game pass กันบ้างใช่ไหม โอเค อย่างแรกเลย ที่ขุด ซื้อเลย 750 Robux โอเค แล้วก็ อะไรอีกดี เราซื้อแค่ที่ขุดก็พอแล้ว เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้างที่เราจะ ใช้ได้หรือเปล่า เราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ใช่ไหม โอเค แล้วที่ขุด วิธีเปลี่ยนมัน อ๋อ นี่ไง โอ้ย โอเคครับ หลังจากเราได้ที่ขุดมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า มันต้องได้ของดีขึ้นแหละ ขนาดนี้ เอาละ เอา ผมงงนิดหน่อยนะ พอดีเล่นเกมตกปลาแล้วพอมาเล่นเกมนี้แล้วมันก็จะมึนงงนิดนึง ไม่นึงนึงเยอะเลย โอเค เราก็จะตบได้แล้ว มันคือ ไอ้ที่อะไรนะ เขาเรียกว่าที่ใส่เพลงอะเปล่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับผม โอเค มี การบอกด้วย โอ้โห คล้ายๆเกมแมปฟิตเลยนะครับผมก็ มีเยอะแยะเลย โอเค เรามาเกาะใหม่แล้ว ก็จะมี achievement ใหม่ขึ้นมานะฮะ เป็น เกาะ จีนเตี้ยเลยนี่ โอเค เดี๋ยวเราลองมาขุดกันดูว่าตรงนี้มันจะได้อะไรนะครับ เฮ้ย มังกร ฮะ อ๋อ มีขุดแล้วอันนี้ด้วยเหรอ โอเคนะ อ๋อ โอ้เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าไป โอเค เดี๋ยวเราตั้งใจขุดกันนะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง ฮะ เราได้โคมไฟมานะ เอามาเซลล์ขายกันดีกว่า แล้วก็ขายไปให้หมดเลยนะครับ แป๊บๆเลเวล5แล้วขึ้นง่ายมาก บอกเลยจุงๆเลยนะ โอเค หลังเรามาทะเลทรายแล้วเราก็ลองขุดดู ว่าเราจะได้เป็นอะไร โอเค ตัวอะไรวะนะ ชึบ ชึบ เกมนี้เล่นง่ายมาก เป็นที่อันนี้ของฟาโรห์นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่าแมปก็ถือว่า ใหญ่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตรงนี้เป็นสีม่วง เป็นอะไรวะเนี่ย ตู้เซฟ หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ตู้เซฟไหม ไม่น่าจะใช่นะฮะ โอเค ใกล้จะขึ้นมาแล้ว มันคือ อะไรวะ เป็นเกาะที่ ดูดีใช้ได้เลย เราลองค้นดูว่าตรงนี้จะได้เป็นอะไรนะครับ ก็ลองดูกันนะ โอเค ของ ป้ายโง่ๆอันหนึ่ง <laughs> มันไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอ เฮ้ยสีดำ เฮ้ยสีเทา สีเทาต้องเป็นของดีหรือเปล่า ดินไม่หยุดเลย อะไรวะเนี่ย ผมว่ายังไม่ค่อยชินนะครับว่า เพราะว่าแม่งตบยากนิดหน่อย โอเค เราก็จะขุดดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้าง สีเหลือง เหลืองหรือทอง เอ้ย เราได้ตัวตุ่นมา เอามาทำอะไรวะ แต่น้องน่ารักมาก นี่เราก็จะได้มาแล้ว เอ้า มันเอาตัวตุ่นผมไปแล้วอะ แล้วไงอะ กูโดนเกรียน กูโดนเกรียน เรา skip ไม่ได้เหรอ เกมนี้ skip ไม่ได้นะครับผม โอ้กูโดนเกรียนแล้ว เอ้ย เรามาขุดกันดีกว่า เราจะได้เป็น อะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็ง้างนานชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ย แบบมีไฟมาด้วย เชียงเชียงช้างชี เชียงช้างชีชิโอ น้ำหนักเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าไป อะไรอะ โครงกระดูกไดโนเสาร์ไม่ มันคืออะไรวะ ครัวซอง ไม่น่าจะใช่ เฮ้ย ใหญ่ ใหญ่นะ พูดเป็นเล่นไป บ้อง โอ้โห ไม้ไผ่ ไม่ได้ใหญ่ธรรมดาไม้ไผ่ ใหญ่ ใหญ่เพราะไม้ไผ่ ใหญ่เพราะไม้ไผ่ โอ้ แม็กแล้ว ใส่ไม่ได้แล้ว ถามจริง อันนี้ infinite กระเป๋าหรือเปล่า ฉันต้องการเรือ ฉันต้องการเรือ วะ ตัวอะไรวะนะ แล้วเรือฉันอยู่ไหน โอเค ว้าว เรือเขาก็ยังทำดีกว่าเกมบางเกมนะครับ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้เปรียบเปรยถึงเกมไหนนะ ผมว่าซื้อ game pass ที่ขุดอาจจะคุ้มก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันตบได้ของดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ มันอาจจะใช่เพราะว่ามันอาจจะตบได้ของดีขึ้นเลยนี่ โอเค เราขายมาแล้วเราได้มาเป็น 2,000 กว่านะครับ 2,600 นะครับ อันนี้ให้ถามว่าเป็นที่ enchant เกี่ยวกับการ enchant เบ็ดใช่ไหม โอเค เราไปต่อกันดีกว่า อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย กด โอ้โห เอาชึบ ตายเลยก็ได้ เอาชึบ โอ้ย ล่าสุดขุดเลยคน โอ้ my god โอ้ย พี่ไปทำอะไรตรงนี้ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราเจออะไรดีๆ เดี๋ยวตัดมาตอนที่เจออะไรดีๆแล้วกันนะ เฮ้ย ดินใหม่ ดินสีแดง คนหรือเปล่า หรือหมวก หมวกเชนนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าสีเหลืองจะได้อะไร โอ้ย ไม่ได้เล่นยากหรอก แต่ว่า แม่งขุดยากอ่ะ โอเค มาดูว่ามันจะเป็นอะไรกันนะฮะ มันคืออะไรอะ ว่า อะไรวะเนี่ย ปลาเหรอ ไม่น่าจะใช่ปลานะ แมว โอ้ย โอเค เราได้เป็นหยินหยานมานะฮะ ไม่รู้เหมือนกันเราไว้ทำอะไรได้มั่ง อันนั้นนิวเคลียร์ อะไรอะ ไหนลองไปดูก่อน โอ้ my god นิวเคลียร์รับยักษ์ นิวเคลียร์ยักษ์ เราสามารถซื้อนิวเคลียร์ได้ใช่ไหม บอกฉันทีว่าสามารถซื้อนิวเคลียร์ได้ เลเวล 50 ขึ้นไปเราถึงจะซื้อนิวเคลียร์ได้ในราคา 600,000 หรือ 60,000 วะ น่าจะ 60,000 มั้ง ไม่ก็ 600,000 เนี่ย ไม่ได้นับเลย พอดีสายตาสั้นครับ โอเค มีคนจรอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ Goodbye.